สาวแซ่บมาส่งเสียงต้อนรับแซ่บหน้าใหม่กันหน่อยแล้ว บอกโลกให้แซ่บบอกโลกให้แซ่บ บอกโลก Hilux Revo ประหยัดเยอะเงินเหลือแยะแยะแยะ
เพราะหัวใจของกระบะคือเครื่องยนต์ เป็นพลังคู่ใจให้คนไทยใช้สร้างตัว ใช้หาเงินรัวๆประหยัดถูกใจจริงๆ ประหยัดน้ำมันขับหาตังคันนี้เด็ด วิ่งไกลวิ่งชันวิ่งทั้งวันคุ้มทุกเม็ด ประหยัดรวยเงินรวยทองชีวิตมีพร้อมใช้และจะติดใจ กระบะคู่ใจ
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน Hilux Revo ประหยัดเยอะเงินเหลือแยะแยะแยะ
เพราะหัวใจของกระบะคือเครื่องยนต์ เป็นพลังคู่ใจให้คนไทยใช้สร้างตัว ใช้หาเงินรัวๆประหยัดถูกใจจริงๆ ประหยัดน้ำมันขับหาตังคันนี้เด็ด วิ่งไกลวิ่งชันวิ่งทั้งวันคุ้มทุกเม็ด ประหยัดรวยเงินรวยทองชีวิตมีพร้อมใช้และจะติดใจ กระบะคู่ใจ
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน Hilux Revo ประหยัดเยอะเงินเหลือแยะแยะแยะ
เพราะหัวใจของกระบะคือเครื่องยนต์ เป็นพลังคู่ใจให้คนไทยใช้สร้างตัว ใช้หาเงินรัวๆประหยัดถูกใจจริงๆ ประหยัดน้ำมันขับหาตังคันนี้เด็ด วิ่งไกลวิ่งชัน
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Thitatoyota นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัวรุ่น Hilux Revo Smart Cab เครื่องยนต์ 2.4 ตัว NT นะคะ คือรุ่นเริ่มต้นของเรานั่นเอง รุ่นเริ่มต้นตัว NT จะมีเกียร์ 2 แบบนะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ และก็เกียร์ธรรมดาทำ2รุ่นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 669,000 และ 719,000 นะคะ ส่วนรุ่นนี้สเปคทุกอย่างจะเหมือนกันเลยแตกต่างกันที่เกียร์อย่างเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปรีวิวตัวรถ Revo Smart Cab ตัวนี้ ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กดติดตามคลิปของฝนไว้ด้วยนะคะ เป็นข้อมูลดีๆสำหรับคุณลูกค้าเผื่อจะค้นข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ฝนจะขออนุญาตพาลูกค้ามาชมรถตัวรุ่นนี้กันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว Smart Cab สีบรอนซ์เงิน Silver Metallic นะคะ มาด้วยรูปแบบของตัวล้อแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปคอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงาน แล้วก็ตัวไฟด้านหน้าเนี่ยค่ะ โคมด้านหน้าตัวนี้เขาทำมาออกแบบมาด้วยรูปแบบพิเศษของเขา เป็นไฟตัว multi-reflector นะคะ ให้ความส่องสว่างแบบสีเหลืองนวล และกระจังหน้าพวกนี้ค่ะ จะเป็นชุดเต็มมาทำกระจังหน้ามาใหม่นะคะ เป็นชุดเต็มของตัวรถนี้เลย และตัว เขาเรียกอะไรคะ ตัวกระจังหน้าที่เป็นซีกเนี่ยค่ะ เป็นชั้นๆตามโลโก้อันนี้ก็จะเป็นช่องรับลมระบายอากาศของตัวเครื่องยนต์นะคะอ่ะมาดูตัวด้านข้างของตัวรถกันเลยค่ะ ว่า ความสวยงามของตัว Smart Cab ตัวเริ่มต้นตัวนี้ค่ะ พิเศษจริงๆสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ เป็นมาตรฐานยูโร 5 ไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกระจกข้างจะเป็นหูช้างมาเป็นแบบสีดำนะคะ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้น Entry พร้อมตัวด้านล่างเนี่ยค่ะ เป็นไฟเลี้ยวมาแล้ว โลโก้ของทาง Toyota นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Hilux ค่ะ ให้ความสวยโดดเด่นนะคะ มาดูภายในตัวรถด้านข้างตัวนี้กันดีกว่าเนาะว่ารูปแบบจะเป็นยังไง มือจับประตูจะเป็นมือจับขนาดใหญ่ใช้งานง่ายเปิดแบบสะดวกสบายมากๆค่ะ ตัวออปชันตัวนี้เพิ่มเติมก็จะเป็นแคมเปญของทางฝนโตโยต้าดำเนินการให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัว Smart Cab ของทาง Toyota ของเราก็จะเปิด cab ได้ทั้งสองด้าน ก็จะมีความกว้างทั้งทางด้านของตัวผู้ขับขี่ผู้โดยสารเนี่ยค่ะจะเป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวผลจะพาเข้าไปดูด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูรอบตัวรถของทาง Smart Cab กัน อันนี้ก็จะเป็นแคมเปญที่ทางฝนนะคะ จัดการแคมเปญนี้ให้กับลูกค้าสำหรับกลุ่มลูกค้าที่จะไปค้าขายนะคะ บรรทุกของอันเนี้ยติดตั้งจากของทางของบริษัทของเรานะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านนี้โลโก้อันนี้ค่ะ ความ
ชาวแซด
Z ของเรานะคะตัวเตี้ยหน้าหล่อหน้ามาใหม่ค่ะ Z Edition มาไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเป็นแบบหมายเลข
มาส่งเสียงต้อนรับแซดหน้าใหม่กันหน่อยแล้ว
3 เหมือนเดิมค่ะ กระบะ liner ตัวด้านนี้ก็จะติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้า แถมให้นะคะ ฝนจัดให้คุณลูกค้าทั้งหมด ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ดาว 0%ยังไงแล้วลองคอมเมนต์เข้ามาในช่องของฝนได้เลย ถ้าอยากจะรู้นะคะ โปรดีๆ เด็ดๆ ฝนจัดการให้ปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ตัวโลโก้ Hilux นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวมาตรฐานรีโวของเราเนี่ยค่ะ เด่นๆ โลโก้เด่นๆเลย ดูรอบรถไปแล้ว เดี๋ยวฝนจะพามาดูด้านในตัวรถกันนะคะ ว่ารูปแบบ ทางด้านของผู้ขับอะค่ะ จะมีหน้าจอตัวเครื่องเล่นอะไรกันบ้าง มาดูภายในกันนะคะว่ารูปแบบของตัวคอนโซลเนี่ยค่ะแดชบอร์ดด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวพวกเขาเรียกว่าที่เก็บกล่องตัวกล่องเก็บความเย็นนะคะ ก็จะเป็นแค่ตัวรักษาอุณหภูมิของตัวความเย็นของตัวเครื่องดื่มกล่องแบบว่าเขาเรียกโค้กกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลมอนก็คือรักษาอุณหภูมิตามพัดลมแอร์ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ที่เราเปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของเก็บเอกสารนะคะ ตัวถุงลมนิรภัยก็จะเป็นถุงนิรภัยคู่หน้านะคะ ในเรื่องของตัวเสริมความปลอดภัย ส่วนตัวนี้ค่ะที่เป็นโลโก้โชว์อันนี้ค่ะ จะสามารถปิดได้ด้านข้างของตัวคอนโซล แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้านะคะ ปิดตัวระบบของตัว off ของตัวถุงลมนิรภัย อันนี้ก็จะเป็นเหตุฉุกเฉินกับทางลูกค้าได้เนาะ ส่วนเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นเครื่องเสียงตัวแบบหน้าจอแบบ touch screen touch screen ได้ง่ายขึ้นเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวฝนจะลอง touch ให้คุณลูกค้าดู ตั้งค่าบลูทูธสามารถ connect บลูทูธเปิดตัวบลูทูธตั้งค่า on แล้วก็เปิดบลูทูธของทางโทรศัพท์เรา ก็จะสามารถ connect ได้เลยทั้งตัวสมาร์ทโฟนAndroid นะคะ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ iOS ต่อไปด้านล่างของเราก็จะเป็นตัวควบคุมความเย็นนะคะแอร์แล้วก็ตำแหน่งของแอร์อันนี้ก็สามารถดูควบคุมอุณหภูมิของทางคุณลูกค้าได้เลยตัวพัดลมแล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์ก็เน้นการประหยัดน้ำมันเนี่ยค่ะเฉียงประมาณด้านนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไล่ฝ้าจะอยู่แผงทางด้านหลังนะคะ จะเป็นเส้นใช้ในกรณีที่แบบว่าฝนตกนะคะอันนี้ก็จะเป็นอากาศหมุนเวียนภายใน ถ้าเราด้านนอกเข้ามาก็จะเป็นอากาศเข้ามาตรงกระจังหน้าด้านหน้าของตัวรถเครื่องยนต์เราอะค่ะ ก็จะทำให้เราได้รับกลิ่นของตัวควันนะคะ มาพร้อมกับตัวช่อง DC ตัวนี้ค่ะ ช่อง DC อันนี้จะมีให้ลูกค้าถึง 2 ช่องนะคะ และช่องต่อ USB อยู่ด้านนี้ จะมีโลโก้บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าจะเป็นของช่อง USB ที่ฝนแจ้งตัวรุ่นนี้จะเป็นทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ตัวออโต้นะคะ มีให้เลือกทั้ง 2 เกียร์ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์ตัวปุ่ม Eco Mode และ Power Mode อันนี้จะเป็นเน้นในการประหยัดน้ำมันพร้อมกับตัวทดสอบสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์ค่ะ เบรกมือของเรา พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบตัวยูริเทนหน้าปัดก็จะมีโชว์หน้าจอลิงก์กับตัวทางเครื่องเสียงด้วยเช่นกัน อ่ะเดี๋ยวภายในเนี่ยของตัวรถกระบะแคปจะไม่ค่อยได้มีอะไรมาก เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปบอกแคมเปญคุณลูกค้าด้านหน้ากันนะคะ แจ้งแคมเปญของลูกค้านะคะทางโตโยต้าเราก็จะมีแคมเปญดีๆสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ตัว Smart Cab อะค่ะของทางเราอะฝนจัดแคมเปญฟรีดาวน์ให้กับทางลูกค้า ใช้เงินออกรถ 5,800 บาท 5,000 เนี่ยลูกค้าได้คืน ส่วน 800 บาทนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมในการจัดไฟแนนซ์ของทาง Toyota Leasing ของเรานะคะ ก็อยากจะปรึกษาแคมเปญตัวรถอะค่ะว่าผ่อนเท่าไหร่ มีเครดิตอะไรยังไงบ้าง ก็ปรึกษาในช่องคอมเมนต์ของฝนได้เลย หรือคุณลูกค้าค่ะต้องการที่จะได้ดัก ส่วนตัวดอกเบี้ยที่ถูก ดอกเบี้ยของตัวรุ่นตัว Smart Cab ตัว Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่ออันนี้ก็จะอยู่ที่ 0.29% ดาวน์ 25%ผ่อน 48 เดือน เดี๋ยวฝนทำรายละเอียดลงไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ยังไงก็ทักเข้ามาในช่องของ Thitatoyota นะคะ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกๆท่าน ดูคลิปของฝนแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ แล้วพบกันต่อในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ